สวยสวย
ตายตาย เจเมนเจเมน
ติดโอ้โห
ครับอะไรนะ
ไปด้วยหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ไปนะคะ
ครับ ไม่
เข้าข้างล่างครับ
ลง
ฮะไม่ตกละ ของจริง
มันจะเป็นยังไง
พี่ว่านไอเวอร์ตีไอเมตาย
หยุดมึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
มึงทำตัวกันเป็นเด็กเลยวะฮะ
เช็คตัวพี่เผามาถึง
เช็คตัว
แล้วมึงจะใช้ไม้ตีทำเหี้ยอะไร
แล้ว
ฮะ
เขาเช็คทิศบูธกันหรือเปล่า
ไอเดนนี่เด็กเหี้ย
เทพครับจัดการไอ้ทาวเวอร์เลย
ใครต่อยกูเลยดิใครต่อยกูเลย
พี่เผาถือไม้เห็นปะล่ะดูพี่เผาดิทีเนี้ย
พอ
เห็นปะล่ะ
โอ้ไปศพเลยเดี๋ยวชุบให้
ไอเดนนี่พอเพื่อน
มึงฟังดิพอไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เจเคเดี๋ยว
ก็มามาครับ
โอ้ยพี่เจเคเดี๋ยว ตอนไหนพี่จะตัดผมเนี่ยพี่เจเค
ทรงนี้เลย
เฮ้ยพี่เจเคมาพอดีเลยครับพี่เจเคครับ อยากได้รูปเหลือเกินครับจุดเงินดำอะครับพี่เจเคมันแบบกว้างมากเลยครับ กว้างเป็นแม่น้ำเลยครับ รู้อะไรแล้วโอ้โหใบอย่างกว้างเลยอะ
วันนั้นผมไปยืนไว้มีคนไปอ่ะ
ใครอะผมไม่รู้ดิแก๊งผมไม่มีใครรู้เลยแบบกว้างมากเลยอะ
ผมหรือเปล่า
หัวสีขาวอ่ะไม่
เดินเลยไปหรือเปล่า
เฮ้ย
ไอเวอร์
มันพีดหรือเปล่าหนวดขาวอ่ะ
อ้าวหัวสีขาวไม่ใช่หรอ
โอ้สีขาวไม่ใช่ผมหรือเปล่าวะ
ผมแบ่งสีกันเองได้ไหมเนี่ย
เดินเลยหรือเปล่าเดินผ่านจุดเปล่า
เดินผ่านจุดว่ะ
ครบแล้วครับ
ไอเวอร์มึงเดินไปที่ไหนบ้าง10 วันที่ผ่านมามึงไปนั่งคิดมันเลย
เดินผ่านจุด
ไอ้ม่วงไอเดือไปดิ
ว่า
รวมตัวกูยังเหนื่อยกว่าเลย
9 คนมันแพ้บายดิมันต้องขั้นต่ำ10
เดี๋ยวเขาเล่นกันอ่ะเอาเขายืนอย่างเงี้ยแหละ ให้พวกริ้วล้อเขาวิ่งเข้าไปแทน หมดละ
ผมมีเท่าไหร่นะ
มี9
เคก็ไม่ได้เอามาด้วยผมอ่ะตรงๆ
ก็ยืนตรงเนี้ยถูกปะล่ะ
ยืนเตะจุยอะพี่
เออ
ยืนแอคดีกว่า
เขาไปถ่ายรูปเปล่า
เอาเหรอ ก็มันก็เห็นเหมือนกันอยู่ไกลๆอ่ะ
ถ้าเกิดจะต่อสู้ก็คือต้องปล่อยศพก่อนนะครับ แล้วก็ห้ามกด X แฟชั่นโอเคแฟชั่นนี่ <laughs> แฟชั่นห้ามใส่นะครับ รองเท้าเรียบร้อย โอเค นะคะ มังกรฟ้าสองคนข้างหลังเขาพร้อมใช่ไหม
เหม่ออยู่คนนึงครับ
เนี่ยพี่เผาไอ้ทาวเวอร์
เดี๋ยวรอ
ไอ้ทาวเวอร์ได้อยู่ พี่เผาเนี่ยพี่เผาได้
ThongSuk แป๊บหนึ่งนะครับ
งงว่ะ เขามี9 คนนะ2 4 6 2 4 6 8 10 10 คน ไม่ได้ทำอะไรหรอกที่ผมว่าไม่ได้ทำอะไรหรอก ผมได้ยินมอง
พวกมาเวลากินอาหารก็ระวังกินกันเองนะเว้ย
รีบเล่นนะ
ตอนแรกเนี่ยวันนี้บอกจะมาเนี่ย รู้ไว้เลย เราจะไปลอง
อยู่พูดเลยก็ได้
ว่าไงพี่
รอมังกรฟ้าเขาเหนื่อยอยู่คนนึงถ้าเขามาก็เล่นได้เลยอะแต่ตอนนี้
โอเคครับ
อะไรวะ แล้วแต่มึงนะทาวเวอร์ไอ้เหี้ยมึงออกไปเลยก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
ผมเชื่อว่าเข้าไปแน่นอนคือพี่เผาแนวหน้าแล้วก็แย่งกันตีผมรู้ดี
ไม่ทาวเวอร์ถ้ามึงจะยืนดูเฉยๆอะ
โอเคครับ ThongSuk กับมังกรฟ้าอันนี้แจ้งเพื่อทราบนะครับเรื่อง อันนี้มันไม่เกี่ยวกับการแข่งขันแต่ว่าแจ้งให้รู้ไว้นะครับว่างดการทะเลาะวิวาททุกกรณีถ้าหากว่ามีเรื่องสามารถเก็บไว้เคลียร์ย้อนหลังได้นะครับหลังจากจบกิจกรรมทั้งหมดแล้วอะครับ รับทราบทั้งมังกรฟ้าแล้วก็ThongSukใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
ไม่แค่กดจบกิจกรรมนี้เฉย
จบกิจกรรมนี้ใช่ไหม
เขาบอกอยู่ทั้งหมด
สิ้นเดือนตุลาครับ อุ้ยต้นใช่ครับต้นถึงต้นเดือนตุลาครับ หลังจบกิจกรรมทั้งหมดเลยพี่อาร์ตี้อันนี้พร้อมทั้งคู่แล้วใช่ไหมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับร้อมแล้วครับ
พ
เสียงมันไม่ตื่นกันเลยอ่ะมังกรฟ้าพร้อมไหมคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวอาร์ตี้เอามือลงก็เริ่มได้เลยนะครับ
โอเคครับ
แต่ว่ารอตี้วิ่งไปก่อนนะ โอเคครับ
ไม้แข็งมาก
เริ่มครับ
เริ่มแล้วเขาเริ่มนะเขาเริ่มนะเฮ้ย
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
โจพี่โจ
เออ
ซ้ายเลยออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
สวยสวย
ตายตาย จิเมนจิเมน
อุ้มเพื่อนไว้อุ้มเพื่อนไว้ ใครว่างอุ้มเพื่อนไว้ก็ได้
เฮียใครแทงกู
เอ้ยมันมีจังหวะขาดในเพื่อนอยู่นะ
ไม่ต้องชุบนะ
ไม่ต้องกลัวรู้ไว้เลย
เช็ดก้นกันด้วยนะครับ
ขยับมาเร็วขยับมาเร็ว
รอเช็คเพื่อน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่นี่เหี้ยยาง
ไอ้เหี้ยสิงไอ้สัสกูว่าอะไรวะไวจังวะ
เลือดเต็มกันทุกคนนะคะ
เดี๋ยวจะเป็นเลือดสภาที่ไม่เต็มครับ
เมื่อวานมีใครที่ไม่ได้มาไหม
สุกเช็คเลือดนะครับ เลือดเต็มทุกคนไหม
อาวุธนะ
ครับ
ครับ
เอ๊ะตอนเมื่อกี้ภาพกูไม้มันยังไม่ออก
แต่ภาพผมอะก็ไม่เห็นออกเหมือนกันแต่ผมก็โดนตีเหมือนกันว่ะ
ไอ้สัส มึงกูรู้ว่ามึงออก กูเห็นมันกำลังง้างไปเลย
ผมเห็นมันกลางแขนเหมือนก่อแตกจะลำจะลำแล้ว เห็นเข้ามาก็เลยไม่ได้ลำไป
นั่นแหละ
ผมไม่ทำเลยผมเข้าไปโดน
มันมาจากไหนน่าจะภาพมันน่าจะไม่ตรง
พี่รอนก็หมด
ผมคิดว่าผมจะแตก
ผมว่าไม่
ได้เฮียเมื่อกี้
ไม่ต้องรีก็ได้นะ มันจะได้ไม่เปลืองของอะยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
ผมก็ต้องไปแทงปากแล้วผมก็ล่วงเลยงง
ตามเนื้อเกมอ่ะตามเนื้อเกม
ไม่ได้ประมาทนะก็แบบมันก็นั่นแหละ
ตามเนื้อเกมไปไม่ต้องกลัวเปลืองหรอกรวย
ไปติดตามเกมเรา
ที่เดิมที่เดิม
ไม่มีกองหัวแข็งด้วยว่ะ
โจขวาพี่ ที่มันแทงต่อ
ไม่ต้อง
รอจังหวะชักพี่อยู่แล้วนะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู
โอ้ยแทงต่อสงสัยขึ้นแดงแน่เลยว่ะ
เก็บช่องนะ กดอาวุธเก็บช่องนะ
ตอนถือศพเพื่อนมันตีได้ปะ
ตีได้ดิ
เขาทำอะไรวะ
อ่ะแล้วเขาชุบแล้ว
โต
เอาคือปีปีของกู
ซนไง
ขอบคุณครับ
จบแล้วเหรอ
เมื่อกี้ตัวแดงเหรอพี่
จบแล้วครับ
แล้วไปยืนกลางไป
รู้เลยใช่ไหม
แทงต่อ
วิ่งออกอ่ะ
มัน
วิ่งวนออกอะ
คนมันไม่เท่าเลยใช่ป่ะ ต้อง
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ไอ้ใหญ่โต แล้วเราไปเปิดแก๊งที่เขาไม่ร่วมกิจกรรมได้ป่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
เยี่ยมันขึ้นไม่ได้
ออกไงไม่ได้
ดึงมือผมพี่ไปดึงมือผม ดึงมือผมไว้
เช็คเพื่อนด้วยนะเผื่อเพื่อนตกแมปนะ
โอ้โห จบอย่างรวดเร็วเลยฮะผมครับ
เร็วมากครับ
ครับ